Vichy LiftActiv Specialist B3 Serum Dark Spots and Wrinkles ใช้น้องเข้ามาประมาณ 2-3 อาทิตย์ อาทิตย์ละแบบ 3-4 วันแล้วแต่อารมณ์ 1,500 บาท บางช่วงมีโปรโมชั่นให้สัมผัสที่เหมือนกันตรงที่ว่าวันนี้เป็นผิวที่แกมงงมากว่าเกิดอะไรขึ้นผิวแกมไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน ได้รู้สึกมากว่าเขาช่วยเรื่องริ้วรอยเท่าไหร่นะคะสวัสดีค่ะกลับมาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ1 อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแกมจะมารีวิวเซรั่มตัวใหม่ล่าสุดจาก Vichy นะคะ นั่นก็คือคุณน้องคนนี้เลยค่ะ Vichy LiftActiv Specialist B3 Serum Dark Spots and Wrinkle คำเคลมที่เขาเคลมมาสำหรับเซรั่ม B3 ตัวนี้เนี่ยก็คือเขาสามารถทำให้จุดด่างดำจางลง ช่วยลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ทำให้สีผิวเราเนี่ยมีความสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะคะดูข้อมูลของเขานะคะ ตัวนี้เนี่ยเหมือนเขาจะเน้นเรื่องการแบบลดจุดด่างดำเป็นพิเศษ มี Niaciamide นะคะ วิตามิน B3 5% glycolic acid นะคะ ซึ่งเป็นกรด AHA นั่นเองนะคะ มีวิตามิน CG O peptide น่าจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นทำให้ผิวอิ่มฟูอะไรเงี้ย แล้วก็มี Vichy Volcanic Water นะคะ รู้กันว่าส่วนผสมของ Vichy นะคะ ก็จะมีน้ำแร่เนอะน้ำแร่ที่มีแร่ธาตุต่างๆ ทาง Vichy เนี่ยได้ส่งกล่องนี้มาเป็นกล่อง PR ให้แกมนะคะ ซึ่งได้ทำการแบบ PR ให้เขาไปเรียบร้อยแล้วว่าเอ้ย Vichy ออกผลิตภัณฑ์มาใหม่นะให้บอกไปแบบผิวเผินว่าใช้ไปครั้งแรกเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างแกมสัญญากับเพื่อนๆไว้ว่าถ้าแกมใช้น้องเขามาเรื่อยๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวแกมจะมาทำรีวิวเต็มๆนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแกมจะมาทำรีวิวบอกว่าทำไมแกมถึงชอบตัวนี้ Vichy B3 Serum ใช้น้องเข้ามาประมาณ 2-3 อาทิตย์ อาทิตย์ละแบบ 3-4 วันแล้วแต่อารมณ์พอระหว่างที่ใช้น้องเขาแกมก็ใช้สกินแคร์อื่นๆ เจลแต้มสิวปกติควบคู่ไปด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เขาจะมาในหน้าตา packaging อย่างนี้นะคะ ขวดนี้เนี่ยราคาประมาณ 1,500 บาท บางช่วงมีโปรโมชั่น แล้วก็เพื่อนๆจะได้ผลิตภัณฑ์มาทั้งหมด 30 กรัมนะคะ เวลาเปิดออกมานะคะ น้องเขาจะเป็นเนื้อแบบนี้เลยแกมนะคะเป็นแฟนของตัว Vichy Mineral 89 นะคะ ถ้าใครมีคุณน้องคนนั้นเนี่ย ตัวนี้จะมีความเป็นน้ำกว่าเบากว่า แต่ให้สัมผัสที่เหมือนกันตรงที่ว่าเขาจะไม่ทิ้งความมันความเหนียวเนินหนะไว้บนผิวเลยนะคะ ซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากๆนะคะ ถ้าใช้คู่กับมอยเจอไรเซอร์ได้เลยแกมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะใช้คู่กันได้ดีมากๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ของ Vichy รวมถึงตัวนี้นะคะ จะมีความอ่อนโยนต่อผิว หมายความว่าจะไม่มีส่วนผสมที่ทำให้ผิวระคายเคือง อย่างเช่นแอลกอฮอล์น้ำหอมสีพาราเบนแล้วก็ซิลิโคนนะคะ ก็คือคนที่มีผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ 2 นะคะ อย่างที่ 2 ที่แกมชอบเขามากๆนี้นะคะ เขาจะใส่ส่วนผสมอย่างเช่นตัว Niaciamide นะคะ แล้วก็ AHA นะคะ ที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเรามีความเรียบเนียนทำให้รอยสิวจางไวขึ้นแบบอ่อนโยน คนไหนนะคะที่เคยใช้สกินแคร์ในกลุ่มของการลดสิวทำให้ผิวเรียบเนียนทำให้รอยสิวจางไวขึ้นแล้วมีความรู้สึกว่าแพ้ ใช้แล้วคันมาก อย่างเช่นพวกแบบมาสก์ที่มีส่วนผสมของทั้ง BHA AHA นะคะ พวกเซรั่มแต้มสิวต่างๆ แล้วแบบใช้แล้วผิวรับไม่ไหวนะคะ แกมว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีความอ่อนโยนต่อผิวมากๆ แต่ยังไงก็แล้วแต่ผิวของแต่ละคนอะไม่เหมือนกัน สิ่งที่เพื่อนๆทำได้นะคะ คือการเดินตรงไปที่เคาน์เตอร์เนาะ ตรงไปที่เคาน์เตอร์นะคะ แล้วลองแต้มผลิตภัณฑ์เนี่ยตรงท้องแขนหรือว่าตรงคอดูว่าผิวเราเนี่ยมีปฏิกิริยาไหม เหตุผลที่ 3 ที่แกมชอบเขามากๆเลยนะคะ แกมจะให้เพื่อนๆดูผิวแกมวันนี้เป็นผิวที่แกมงงมากว่าเกิดอะไรขึ้น ผิวแกมไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน เหมือนแบบเราจะเป็นประจำเดือนด้วย มีฮอร์โมนด้วย ผิวกร้านด้วย อากาศร้อนด้วย กินกาแฟที่มีนมด้วย กินครีมชีส มันก็คือทุกอย่างมาจบกันที่วันนี้ทุกคน ผิวดูแย่มาก แกมก็ใช้คุณน้องคนนี้นะคะ ป้ายเข้าไปทั้งใบหน้าอาทิตย์ละ 3-4 วันแล้วแต่อารมณ์นะคะ จนกระทั่งผิวแกมเนี่ยกลายเป็นแบบนี้ ตัวนี้นะคะ แกมรู้สึกได้เลยว่าใช้คืนแรกตื่นมาวันรุ่งขึ้น ผิวเรียบเนียนจริงๆ จากผิวที่มีการขรุขระหรือผิวกร้านนะคะ ผิวเราจะนิ่มขึ้นแล้วก็ดูเรียบเนียนขึ้น วันไหนที่หน้าหมองผิวไม่เรียบเนียน ก็คือสามารถใช้คุณน้องคนนี้แก้ได้นะคะ จะเห็นได้เลยว่าผิวแกมนะคะ มีความใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ ผิวไม่กร้านนะคะ แล้วก็พวกรอยสิวรอยดำอะไรเงี้ยจางขึ้นเยอะมาก แกมค่อนข้างที่จะประทับใจทีเดียว แล้วก็พวกรอยดำอะไรเงี้ยก็คือจางขึ้นเยอะมาก ไม่มีข้อสงสัยเลยสำหรับเซรั่มตัวนี้นะคะ ใช้งานตัวนี้นะคะสำหรับแกมเวลาแกมใช้สกินแคร์พวกงานผลัดเซลล์ผิวอะแกมไม่เคยใช้ตอนเช้า แกมจะใช้เฉพาะตอนกลางคืนนะคะวันรุ่งขึ้นนะคะ พอตื่นมานะคะ อย่าลืมทาครีมกันแดดเหมือนเดิมนะคะ ใครที่เป็นสิวหนอง สิวอุดตันเม็ดใหญ่ๆ สิวเจ็บๆอะไรอย่างเงี้ย แกมก็จะใช้เจลแต้มสิวแยก แล้วก็ใช้สกินแคร์ที่ช่วยทำให้ผิวแข็งแรง ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นอื่นๆ ควบคู่กับคุณน้องคนนี้นะคะ ก็คือได้ประสิทธิภาพดีมากๆ ในเรื่องของการที่แบบว่าทำให้ผิวแกมสว่างกระจ่างใส ไม่กร้าน ทำให้ผิวนุ่มละมุนนะคะ ผิว glow แบบดูสุขภาพดีแบบผิวเราดูมีน้ำแบบหน้าสดอะคือน่าจะมาจากคุณน้องคนนี้นะคะ ถ้าใครเคยใช้ตัวเซรั่ม Niaciamide ตัวดังนะคะ จากแบรนด์ราคาหลักร้อยมันจะมีแบรนด์หนึ่งที่ขึ้นต้นด้วยตัว T นะคะ ถ้าใครเคยใช้เซรั่มตัวนั้นเนี่ยต้องใช้เวลานิดนึงกว่าจะเห็นผลเนาะตัวนี้นะคะก็คือวันรุ่งขึ้นเนี่ยเห็นผลเลยว่าผิวเรามีความ glow มีความใส ทุกอย่างดูกระชับขึ้น ผิวดูเรียบเนียนขึ้น ผิวกร้านๆเนี่ยก็คือหายไปเลย แล้วก็ยิ่งใช้ต่อกันต่อเนื่องนะคะ เขาก็เห็นผลดีขึ้นไปอีก ปี ก่อนหน้านี้หรือ 2 ปีไม่รู้จะมีเซรั่มเกาหลีตัวหนึ่งนะคะ มีส่วนผสมที่คล้ายๆกัน ตัวนั้นเนี่ยแกมใช้แล้วแกมว้าวมาก แต่ว่าหาซื้อที่ไทยไม่ได้นะคะ เนื้อคล้ายๆกันเลย เนื้อคล้ายๆกันเลย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะดีกว่าตรงที่แบบว่าไม่มีส่วนผสมที่ทำให้ผิวระคายเคือง แกมก็เลยจะค่อนไปทางด้านนี้มากกว่า เพราะว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แนะนำให้กับเพื่อนๆได้ง่ายกว่านะคะ โดยรวมถือว่าประทับใจเลย เป็นเซรั่ม Niaciamide บวก AHA ที่ใช้แล้วเห็นผล แล้วทำให้ผิว glow ดูสุขภาพดี ผิวเรียบเนียน เปลี่ยนผิวได้ ผิวไม่กร้านไม่หมอง ลดรอยดำรอยแดงได้ อีกอย่างหนึ่งที่ตัวนี้เคลมมานะคะ เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยสามารถลดริ้วรอยได้ด้วย เอาจริงสิ่งที่แกมเห็นชัดๆนี้ก็คือในเรื่องของการทำให้รอยสิว รอยดำ รอยฝ้ากระจางขึ้นทำให้ผิวมีความเรียบเนียน ทำให้ผิวมีความอิ่มฟูนะคะ แต่ว่าในเรื่องของริ้วรอยนะคะ อันนี้เนี่ยแกมจะยังแบบไม่ได้รู้สึกมากว่าเขาช่วยเรื่องริ้วรอยเท่าไหร่นะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ปกติแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆ สกินแคร์ใหม่ๆตลอด ถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วยนะคะ ส่วนวันนี้แกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ